โครงการฟื้นฟูระบบนิเวศวิทยาถนนเป่ยปินทางตะวันออกริมแม่น้ำแยงซี เป็นโครงการฟื้นฟูระบบนิเวศที่สำคัญของนครฉงชิ่ง ซึ่งได้เริ่มดำเนินงานแล้ว โครงการนี้สร้างขึ้นตามฝั่งเหนือของแม่น้ำแยงซีในเมืองฉงชิ่ง มีระยะทางยาวกว่า 11 กิโลเมตร ตามแผนการจะสร้างเสร็จในปี 2025 นอกจากการฟื้นฟูระบบนิเวศแล้ว ยังปฏิบัติตามแนวคิดการอนุรักษ์ และสืบทอด สร้างสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำ 12 แห่ง ปฏิบัติตามแนวคิดเมืองอัจฉริยะที่เชื่อมต่อกัน การคมนาคมอัจฉริยะ และการบริหารเมืองแบบอัจฉริยะ รวมไปถึงการปฏิบัติตามแนวคิดการคมนาคม ที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจ และสร้างแถบเศรษฐกิจริมแม่น้ำด้วย สำหรับโครงการนี้จะสร้างทางเดินรถ 6 เลน 2 ทาง สอดคล้องกับมาตรฐานป้องกันน้ำหลากได้ 100 ปี เสริมขีดความสามารถการคมนาคมที่คล่องตัวโดยรวม